สวัสดีครับผม BoyTnT วันนี้ผมก็จะมาเจออะไรบางอย่างครับ ดูครับ แนะนำโดย จี เอ็ม เอ็ม Grammy จี ที เอ Channel นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขามา มาสนับสนุนผม เอ้ยแนะนำได้ยังไงนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องก็ต้อง เอ้ยไม่ใช่อีกคนนึง มีอีกมีอีกนะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดไปเลย อ่านะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ intro แบบเท่ๆโหดๆนะครับ มาที่ channel นี้นะครับ นี่ channel นี้เลยครับ ตามหน้าปกเลยเห็นไหมครับนั่นแหละครับ channel เขา ครับ นะครับกติกาก็ครับ ถ้าทำให้ต้องโปรโมท channel ให้ไม่งั้นจะลบจริงๆ ท่านสามารถขอแก้ intro ได้ไม่เกินสองครั้งใน Facebook ทักมาเลย โปรดรอเพราะผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยว่าง แต่ว่างแต่เสาร์อาทิตย์นะครับ นะครับ เดี๋ยวใครที่อยากได้ให้มาคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปว่านะครับ นะ เอาละครับ วิธีทำ intro ฟรีติดตามติดตามเขานะครับ เม้นคลิปว่า เม้นเม้นคลิปข้างใต้นี้ว่า หนึ่งหรือสองตา หนึ่งหรือสองตาม intro ที่ท่านต้องการ ถ้าผม ผมทำ intro ให้เสร็จแล้ว ในสามวันท่านไม่ได้โปรโมท channel ให้ผมโดนลบ ให้ผมลบคลิปนะครับ อ่า แค่นี้ครับ คุณก็จะได้ครับ ก็แค่บอกว่าต้องการอันไหนครับ intro หนึ่ง intro สองอะไรครับ ครับ เขาจะให้เลือกครับว่าเราจะเอาอันไหนนะครับ ดูครับ นะครับ แค่นี้ครับ อ่า แค่นี้ครับ ก็จะได้มานะครับ อ่า ครับ ผมก็ไปเอา ไปเอานะครับ แล้วผมก็จะโปรโมทช่องให้เขา ซึ่งผมโปรโมทให้แล้วครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ